ไหนมาลองหน่อยสิ นี่แน่ โป๊ะโป๊ะอุ้ย ยอกหน่อย เฮ้ย เอา เย่ นี่แน่ delay to one ลบหน่อย เออ เออ สวย อืม ปึ้ง โป๊ะ ขอหนึ่งจึ๊ก ป้าง เสย ปะ ปะปะ โป๊ะ โอเมน ปังปัง อุ้ยน่ากดโอเมนหนึ่ง โอ้อ้าวอ้าวโอ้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 สวย ถามจริง โอเค punish ฮ่าเออโอ้ยอุ้ยเราได้ เราได้ เราได้ <laughs> มามาซุโอเค สวย punish มา เออ ลง โอ้โห มันวาง standing สองก็ได้ ไอ้คลิก เอากดผิด สับขา ปั้ง เข้า electric ออกฮีท ปัง ลง ฟิน <laughs> ฟินจริงๆเลย มาครับ มาครับ ก้มหนึ่ง เอาไปกิน ตึงตึงป้าง round two โอ้ย สวยงาม สวย โอ้โห Electric ฝั่งนู้นเขา mashy หน่อย ผมว่าน่าจะโอเค เนี่ย เฮลสวิปถอย เรียบร้อย ใกล้กำแพงหน่อย แล้วโอเมน ป้าโป๊ะเรียบร้อย อ่ะหลบขวา โอ้ย โอ้จ้าจ้า เออสวยครับ ปึ้งปึ้งปึ้งโอเคสวย อ่ะก้ม โอ้สวย ดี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  เออเขาเขาก็เล่นโอเค defense โอเค อืม ปึ้งปึ้ง เข้ากำแพงเอ้ากดผิด สวิปถอยเออ โป่ง เรียบร้อย สามหนึ่ง ขอบคุณที่เล่นด้วยกันครับ